สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ 11 ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซีซั่นหน้าจะแตกต่างจากนี้ไปหรือไม่ถ้าหากว่าสโมสรนะครับฟังคำแนะนำของเวรูนี่ โดยจะได้นักเตะใหม่มาร่วมทัพถึง 6 รายด้วยกันนะครับภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ชื่อว่ามาริโซ โปเชตติโนชุดนักเตะของแมนยูนะครับจะเป็นไปอย่างมากถ้าหากว่าเวรูนี่นะครับอดีตกองหน้าระดับตำนานของสโมสรมีหน้าที่ในการเลือกนักเตะตัวจริงของทีมเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเวรูนี่ที่ปัจจุบันนะครับรับหน้าที่เป็นนายใหญ่ของทีมดาร์บี้เคาน์ตี้ครับได้ร่วมรายการสกายสปอร์ตกับเจมี่คาร์ราเกอร์ครับอดีตแข้งตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลครับแล้วก็เวรูนี่เองนะครับได้แสดงความคิดเห็นในหลายเรื่องเกี่ยวกับอดีตสโมสรของเขา รูนี่เจ้าของฉายาหมูบินครับตอบแบบไม่กักเมื่อถูกถามว่าเขารู้สึกและก็มีความคิดเห็นอย่างไรกับชุดผู้เล่นตัวจริงของแมนยูในขณะนี้ซึ่งรูนี่นะครับก็ได้ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าแบบไม่อ้อมนะครับ ถ้าผมมีสิทธิ์ที่จะเลือก 11 นักเตะตัวจริงของทีมปีศาจแดงจะแตกต่างจากนี้อย่างมากเลยล่ะ แม้ชื่อของรูนี่นะครับไม่ได้เป็นหนึ่งในรายชื่อที่อยู่ในข่ายว่าจะรับการแต่งตั้งเพื่อนำทัพปีศาจแดงในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นหน้าแต่ก็มีเสียงจากแฟนบอลจำนวนไม่น้อยครับที่พูดถึงอดีตกองหน้ารายนี้ของพวกเขาว่าบางทีทุกอย่างอาจจะดีกว่านี้ถ้าสโมสรตัดสินใจมอบเก้าอี้กุนซือให้กับเขาอย่างไรก็ดีครับทางด้านของรูนี่เองเผยว่าถ้าเขาสามารถเลือกได้นะครับเขาก็อยากจะเลือกมาริโซ โปเชตติโนครับมาเป็นนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อจากราล์ฟ รังนิกที่กำลังจะหมดวาระอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าซึ่งตอนนี้เอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็คแล้วก็มาริโซ โปเชตติโนครับนายใหญ่แห่งถิ่นปาร์คเดแพงครับคือ2ตัวเต็งสำหรับเก้าอี้นายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีมแล้วนะครับเชื่อว่าสโมสรเองจะยกเครื่องขุมกำลังของนักเตะด้วยเช่นเดียวกันและนั่นคือหนึ่งในภารกิจหลักที่กุนซือคนใหม่นะครับจะต้องรับมือแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเพื่อพาสโมสรสู่ความรุ่งโรจน์ให้ได้อีกครั้งหนึ่งเร็วๆเมื่อถูกถามตรงๆเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ยังคลุมเครือเกี่ยวกับตัวผู้จัดการทีมปีศาจแดงสำหรับซีซั่นหน้า รูนี่ตอบว่าโปเชตติโน่ครับได้พิสูจน์ฝีเท้ามาแล้วในพรีเมียร์ลีกอย่างโชกโชนเขารู้จักฟุตบอลในประเทศนี้เป็นอย่างดีสมัยอยู่กับนักบุญเซาแธมป์ตันเขาได้ผลักดันนักเตะดาวรุ่งมากมายครับสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็ก้าวสู่ระดับโลกและเขาก็สามารถทำแบบนั้นได้อีกครั้งหนึ่งในถิ่นท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมแม้เขาจะไม่ได้พาสเปอร์นะครับประสบความสำเร็จในแง่ของถ้วยรางวัลแต่ชัดเจนว่านับตั้งแต่ที่เขาเข้ามานำทัพสเปอร์นั้นสโมสรนี้นะครับก็ได้กลายเป็นอีกทีมระดับหนึ่งแล้วก็ได้สิทธิ์ในการฟาดแข้งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอทั้งที่ก่อนหน้านั้นพวกเขาก็เป็นเพียงทีมกลางตารางเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าผมจะเลือกคนใดคนหนึ่งระหว่างมาริโซ โปเชตติโน่ครับแล้วก็เอริกเทนฮากคำตอบมันชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วผมจะเลือกโปเชตติโน่อย่างชัดเจนครับและจะให้เวลากับเขาในการสร้างทีมของเขาเองการพูดคุยกับเจมี่คาร์ราเกอร์ครับในรายการดังกล่าวรูนี่นะครับยังได้พูดถึงพอล ป็อกบาด้วยเช่นเดียวกันว่า ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวผมเองเนี่ยแล้วก็สโมสรนั่นคือเขาควรจะย้ายออกไปผมคิดว่าถ้าพอพ็อกบาซื่อสัตย์แล้วก็ไม่โกหกตัวเองเขาย่อมรู้ดีว่านับตั้งแต่ที่เขาย้ายกลับมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่งเขาไม่ได้สร้างผลกระทบต่อทีมมากมายเหมือนอย่างที่เขาตั้งใจไว้ตอนย้ายกลับมาและคำถามต่อมาสำหรับรูนี่ในค่ำคืนดังกล่าวนั่นก็คือว่า คำถามที่ว่าถ้าคุณคิดว่าสโมสรควรสร้างทีมชุดใหม่ขึ้นมาโดยมีนักเตะคนใดคนหนึ่งเป็นแกนหลักอดีตกองหน้าระดับตำนานของปีศาจแดงได้เอ่ยชื่อของเจเดนซันโช มาคาร์แรชฟอร์ด สกอตต์แม็กโทมิเน่ เจสซี่ลินการ์ดและแฮร์รี่แม็กควายครับยังไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียวโดยให้เหตุผลว่าผมคิดว่าเจเดนซันโชนะครับจะต้องเป็นนักเตะที่ดีกว่านี้ในแง่สำหรับซีซั่นหน้ามาคาร์แรชฟอร์ดก็เช่นเดียวกันครับต้องยอมรับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเนี่ยมีชุดนักเตะพลังหนุ่มที่ดีมากๆหลายคนผมคิดว่าแมนยูนะครับมีนักเตะหนุ่มที่ดีมากพอที่จะก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตและผมคิดว่าเจสซี่ลินการ์ดครับควรได้สิทธิ์ในการเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ต่อไปเพราะเขาจะนำซึ่งพลังงานและก็ความทุ่มเทรวมถึงคุณภาพอีกมากมายในขณะที่สกอตต์แม็กโทมิเน่ครับทำได้ดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่เขาก็สามารถกลายเป็นนักเตะที่ดีกว่านี้ได้อีกเยอะเช่นเดียวกันครับแต่ด้วยความสัตย์จริงเลยนะผมคิดว่าถึงเวลานี้แล้วนะครับที่สโมสรต้อง drop คริสเตียโนโรนัลโดมันชัดเจนอยู่แล้วว่าแม้เขาจะเคยเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่และยังคงมีความอันตรายในพื้นที่กรอบสี่เหลี่ยมแต่โรนัลโดในเวลานี้กับโรนัลโดเมื่อ10 ปีที่แล้วหรือ15 ปีที่แล้วนั้นมันแตกต่างกันมากถึงเวลาแล้วที่สโมสรจะต้องใช้นักเตะหนุ่มสร้างทีมชุดใหม่ขึ้นมาหากหวังอยากประสบความสำเร็จพวกเขาจะต้องให้โอกาสกับนักเตะดาวรุ่งมากกว่านี้เพื่อให้พวกเขามีความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพวกเขาว่าพวกเขาสามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาแล้วก็สามารถเล่นฟุตบอลในระดับสูงสุดนอกจากนักเตะพลังหนุ่มแล้วก็ดาวรุ่งอีกที่ดีมากมายที่เรามีอยู่ในสโมสรแห่งนี้แน่นอนว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เขาจะนำเอานักเตะใหม่เข้ามาพร้อมกับเขาด้วยเช่นเดียวกันครับด้วยเหตุผลนั้นก็คือว่าถ้าสโมสรฟังคำแนะนำจากเวรูนี่นักเตะชุดจริงของพวกเขาในชั้นหน้านั้นจะแตกต่างจากนี้เป็นอย่างมากอย่างแน่นอนครับ รูนี่ยังได้พูดถึงกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับด้วยเช่นกันว่าผมรู้จักแม็กไกวร์เป็นการส่วนตัวดีใช่ซีซั่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาซึ่งก็ว่าไปแล้วนะครับไม่ใช่แค่แม็กไกวร์หรอกนะที่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีของตัวเองเพราะยังมีนักเตะแมนยูอีกหลายรายครับที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานของพวกเขาเช่นเดียวกันแต่เมื่อคุณสลับไปดูทีมชาติอังกฤษเล่นคุณจะได้เห็นว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับคือนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริงในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กผมคิดว่าปัญหาหลักของเขาคือความมั่นใจเราจะต้องสร้างบรรยากาศก็ให้นักเตะในทีมรู้สึกว่าพวกเขามีศักยภาพที่จะเอาชนะคู่แข่งได้อย่างสม่ำเสมอพวกเขาจำเป็นจะต้องได้รับความมั่นใจเหล่านั้นกลับคืนมาเพราะนั่นคือสิ่งที่ขาดหายไปจากทีมแมนยูชุดนี้ครับ และเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ทีมเนี่ยสามารถสร้างความมั่นใจแบบนั้นให้เกิดขึ้นภายในทีม ผมคิดว่าแม็กควายเองนะครับจะเป็นส่วนสำคัญของทีมชุดนี้ โดยพื้นฐานแล้วนะครับเขาเป็นนักเตะระดับโลกอยู่แล้ว เอาล่ะไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ผมคิดว่าถ้าคุณมองไปที่อนาคตของสโมสร คุณจำเป็นจะต้องพึ่งพานักเตะดาวรุ่ง แล้วก็นักเตะพลังหนุ่มที่สโมสรมีอยู่แล้วในทีมชุดนี้ แล้วก็มีนักเตะที่มีความหิวกระหายในชัยชนะเท่านั้น ที่สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าคุณให้โอกาสดาวรุ่งเหล่านี้นะครับมั่นใจเลยว่าในอีก 2 หรือ 3 ปีข้างหน้านี้ พวกเขาจะเติบโต แล้วก็สามารถทำให้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนครับ นี่คือสิ่งที่เวรูนี่ได้แสดงกล่าวทิ้งท้ายครับ สำหรับข่าวต่อมาครับสตีฟแมคคาเรนครับอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาแรงแซงทางโค้งเป็นตัวเต็งคนใหม่ที่รับบทบาทมือขวาของเอริกเทนฮาก และถ้าหากว่าแมนยูนะครับตัดสินใจแต่งตั้งโค้ชทีมอาแจ็คให้เป็นนายใหญ่คนใหม่ของสโมสรในซีซั่นหน้า ถึงขณะนี้แล้วนะครับเทนฮากเองเนี่ยยังเป็นโค้ชที่สื่อทุกสำนักนะครับมั่นใจว่าจะได้มาคุมปีศาจแดงต่อจากราล์ฟ รังนิกหลังผ่านการสัมภาษณ์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับไปแล้วถึง 2 ครั้ง และก็ถูกยกให้มีภาษีเหนือกว่ามาริโซ ปอเชตติโน่ครับจนกระทั่งล่าสุดนะครับเดอะการ์เดียนเองนะครับมีการรายงานนะครับถึงคนที่จะได้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของเทนฮากนะครับในทีมแมนยูว่าตำแหน่งดังกล่าวมีโอกาสตกเป็นของแมคคาเรนครับ อดีตมือขวาของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับมากที่สุดเนื่องจากว่าบิ๊กแมตช์เคยมีประสบการณ์คุมทีมที่ลีกฮอลแลนด์กับ FC ทเวนเต้ 2 รอบครับแถมพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์ลีกเมืองกังหันลมนะครับในซีซั่น 2009-2010 ได้อีกด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญครับอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษรายนี้ซึ่งปัจจุบันมีอายุ 60 ปีครับร่วมงานกับเทนฮากมาแล้วในทีม FA ทเวนเต้ซึ่งโค้ชดัตวัย 52 ปีทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของเขาแล้วก็พาทีมเนี่ยชิวแชมป์ลีกฮอลแลนด์จนทำให้ 2 คนนะครับมีโอกาสร่วมงานกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งเทนฮากเนี่ยต้องบอกนะครับว่าตอนนี้มีโอกาสนั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมของปีศาจแดงนะครับ ส่วนแมคคาเรนนั้น เคยเอ่ยถึงโค้ชทีมอาแจ็คว่าเขามีปัจจัยชัดเจนว่าเขาต้องการเล่นฟุตบอลแบบไหนเขามีเทคนิคที่โดดเด่นเขาทำงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่บาเยิร์นมิวนิกมาแล้วพวกเขาเรียกว่าเป๊ปน้อยครับเขาพร้อมแล้วทีมชั้นนำหลายรายในอังกฤษครับแล้วก็เยอรมันต้องการเขาครับผมสามารถดูเกมมนต์อัศจรรย์นะครับเพื่อวิเคราะห์ได้แต่เขาสามารถทำได้จากริมสนามครับเขาช่วยผมได้มาก ผมไม่รอดแน่ๆถ้าหากไม่ใช่เพราะการทำงานของเขาและความเข้าใจเกมของเขาครับเขาพิสูจน์เห็นว่าการทำงานของเขาในระดับท็อปกับอาแจ็คนั้นได้ในแง่ของการแก้เกมเขาไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ